สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมของ Bvlgari ค่ะ เป็นของผู้หญิงนะคะ Bvlgari Omnia Amethyste ค่ะ ตัวนี้กลิ่นนี้ request โดยเพื่อนๆหลายท่านเลยค่ะ มีคุณ หันสาหัน คุณฟิล์ม คุณธนวะ คุณแมรี่ทิพย์และคุณนันทิวันค่ะ นุ้ยมีขวดจิ๋วของเขานะคะ ขวดน่ารักมากๆ และก็เปิดยากมากๆเหยาะมาแล้ว แล้วเวลาปิดเขาก็ปิดแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ โน้ตของเขานะคะบอกว่าจะออกในสไตล์เป็น floral กับ woody ค่ะ perfumer เนี่ยก็คือคุณอัลเบโต มอริล่านะคะ top note จะมีเกรปฟรุตอย่างเดียวเลยค่ะ พอเปิดมาเนี่ยนุ้ยรู้สึกได้ทันทีว่าไม่ใช่เกรปฟรุตอย่างเดียวนะคะ เกรปฟรุตของเขาจะเป็นเกรปฟรุตแบบที่ค่อนข้างเบาๆ ออกเปิดมาเนี่ยจะมีความเป็นดอกไม้แล้วออกแบบถั่วๆนิดนึง ซึ่งนุ้ยคิดว่าน่าจะเป็น Heliotrope อะค่ะ Middle Note ของเขาจะมี Bulgarian Rose กุหลาบ Iris Base Note เนี่ยก็จะมี Heliotrope แล้วก็ Woody Note คือ Heliotrope เนี่ยจะเป็นตัวเด่นในกลิ่นนี้เลยนะ ซึ่งรู้สึกว่ามันขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วอะเกรปฟรุตจริงแล้วไม่ได้เด่นมากนะ รู้สึกว่าเกรปฟรุตมันแค่แบบเหมือนอยู่ข้างหลังมากกว่าด้วยซ้ำไปตอนเปิด แล้วกลิ่นนะคะภายในประมาณสัก 15-30 นาทีแรกกลิ่นไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเพียงแต่ว่าความเป็นเกรปฟรุตมันก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ แต่จะออกในทำนองใสๆอะค่ะ ค่อนข้างใสเลยทีเดียว แล้วก็จะมีความเป็นแบบออกแนว nutty หน่อยๆ คือเราจะรู้สึกถึงความเป็นดอกไม้ nutty ไอริสขึ้นมาบางครั้ง แต่ว่าไอริสของเขาออกแนวพลาสติก แต่ว่าไม่รุนแรงเท่ากับ Dior Homme EDT รุ่นก่อนนะคะ ไม่ใช่รุ่นปี 2020 หรือถ้าเทียบง่ายๆกับ Dior Homme Intense อะไรก็ได้ค่ะ จะไม่ได้ออกไอริสชัดเจนแบบนั้น รู้สึกว่าไอริสในนี้บางมากๆ แล้วก็เป็นไอริสในแนวที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ จะเป็น Heliotrope ที่โดดเด่นมากกว่า กลิ่นอย่างที่นุ้ยบอกว่าจะออกแนวถั่วๆนิดนึง มีความเป็น powdery หน่อยๆ แต่ว่าความใสของเขายังมีอยู่ เท่าที่นุ้ยดมมากลิ่นดอกไม้ผู้หญิงจะเป็นดอกไม้สีขาวอะไรเงี้ยเป็นส่วนใหญ่มะลิเนาะมันจะมีกลิ่นโดยเฉพาะของเขาอะแต่ว่าพอเป็นดอกไม้แนวสีม่วงเนี่ยมันจะเป็นความใสความแปลกที่ตัวนุ้ยเองเนี่ยก็ไม่ได้คุ้นเคยมาก อย่างเช่นของ Cartier Carat อันนี้จะเป็นดอกไม้สีม่วงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแนวที่นุ้ยไม่ค่อยชอบ กลิ่นนี้จะเบากว่า Cartier Carat นะคะ จะใสกว่า และยิ่งเวลาผ่านไปกลิ่นเขาจะยิ่งออกคล้ายๆดอกลายแลกอะค่ะ คือความ nutty เนี่ยมันจะมีอยู่เรื่อยๆ ดอกไม้อื่นๆเนี่ยอย่างเช่นกุหลาบมันไม่ได้ชัดเจนนะคะ บางทีบางแวบอาจจะรู้สึกเอ้ยมีกุหลาบเข้ามานิดหน่อย แต่พอรวมๆแล้วอ่ะมันจะเป็น heliotrope lilac อะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นมากกว่าพอผ่านไป 15 นาทีนะคะ กลิ่นเขาจะออกแนวแบบใสๆ ออกแนวสบู่ soapy นิดๆนะคะแล้วก็ดอกไม้เบาๆ nutty หน่อยๆ ความเป็นกุหลาบอะไรอย่างนี้ไม่ได้ชัดเจนนะคะ กลิ่นที่ชัดเจนยังออกในแนวแบบ lilac หรือว่า heliotrope เขาจะมีความเปรี้ยวเล็กๆ น้อยๆ แบบเพิ่มมิติอยู่ในกลิ่นนี้อะค่ะ พอกลิ่นสุดท้ายเขาก็ไม่ได้มีความเป็น woody อะไรมากมายนะคะ overall เนี่ยกลิ่นในช่วงประมาณสัก 1 ชั่วโมงแรกเนี่ยจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากค่ะ 30 นาทีแรกเป็นช่วงที่นุ้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ากลิ่นมันยังไม่กลมกล่อม ถ้าเหยาะน้อยก็กลิ่นจะเบามากแทบไม่ได้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ไม่ฉุน แต่ว่าถ้าเหยาะเยอะใกล้ๆจะแสบจมูก กลิ่นมันไม่ได้หวานเจี๊ยบ แต่ว่ามันจะมีความแสบจมูกอยู่บางอย่าง ซึ่งนุ้ยไม่แน่ใจว่าทำไมปกติกลิ่นที่นุ้ยแสบจมูกเนี่ยมันจะเป็นต้องกลิ่นแบบหวานจัดฉุนจัด ช่วงที่รู้สึกดีที่สุดอ่ะจะเป็นช่วงหลังจาก1ชั่วโมงที่เขา dry down แล้ว กลิ่นคราวนี้จะคล้ายๆกับยี่ห้อนี้เลยค่ะ เป็นกลิ่นที่นุ้ยชอบมากๆ ก็คือมีความคล้ายกับ Parco Palladiano กลิ่น Lilla เบอร์ 7 ซึ่งกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่โซเอาแล้วตามห้าง แต่บนอินเทอร์เน็ตอาจจะยังมีอยู่นะ นุ้ยแนะนำให้เพื่อนๆหลายคนมาก เพราะว่านุ้ยรู้สึกชอบมาก ทีนี้ความคล้ายกันเนี่ยมันจะอยู่ตอนช่วง dry down แต่ว่ากลิ่นนี้ยังไงก็ยังคงมีมิติมากกว่าและกลิ่นชัดมากกว่าเยอะเลย อย่างที่นุ้ยบอกกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เบามาก คล้ายๆกับดอก lilac เบาๆ ที่ไม่ได้มีมิติอะไรอย่างอื่น คือตอน dry down แล้วนะคะ เป็น skin scent จะเหมือนดอกไม้หอมๆ ใสๆ ออกแนวเหมือนน้ำหวานใสๆ แต่พออันนี้กลิ่นเขาจะชัดกว่าเยอะมาก แล้วก็มีมิติอะไรมากกว่าอีกเยอะเลยอะค่ะ คือถ้าไม่ดมเทียบกันก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะ หรือว่าถ้าคนไม่ได้ใช้บ่อยมากๆเนี้ยอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างกัน แต่ช่วงแรกเนี่ยแตกต่างนะคะ ถ้าดมประมาณสัก1ชั่วโมงแรก อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าคล้ายกันมาก แต่จะรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบมีความคลับคล้ายคลับคาสำหรับคนที่อยากจะใช้กลิ่นนี้นะ จริงๆ ถ้าเกิดสมมติหาได้ นุ้ยแนะนำกลิ่นนี้มากกว่าหอมหอมกว่ามากพอสมควรเลย และติดดีกว่าเยอะเลยกลิ่นนี้อย่างที่นุ้ยบอกกลิ่นเบามากภายใน 30 นาทีกลิ่นแบบ drop มหาศาลเลยค่ะ แต่ว่าสัก 30 นาทีเนี่ยเขาจะมีการฟุ้งเบาๆแบบประมาณสัก 1-2 ฟุตเนี่ยจะฟุ้งเบาๆ แล้วต่อจากนั้นก็เป็นกลิ่นที่ติดผิวไปเรื่อยๆ ได้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงอะค่ะ จะว่าไปก็เป็นกลิ่นดอกไม้ที่สุภาพอ่อนๆสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นดอกไม้มากๆอะไรเงี้ย อาจจะชอบกลิ่นนี้ก็ได้เหมาะกับคนที่ทำงานและต้องการความสุภาพเรียบร้อย ต้องการกลิ่นดอกไม้แปลกใหม่นิดนึง คือไม่ใช่ดมยากนะ แต่รู้สึกว่ามันก็ฉีกออกไปจากการที่เราจะฉีดกลิ่นดอกส้มหรือดอกมะลิอะไรพวกนี้ค่ะ คือนุ้ยก็ไม่แปลกใจทำไมคนถึงชอบกัน ส่วนตัวนุ้ยอ่ะ เนื่องจากนุ้ยมีตัว Parco Palladiano อยู่แล้ว นุ้ยก็เลยแบบ ค่อนข้างเฉยๆกับกลิ่นเนี้ยนี่สมมุติคะแนนอันนี้เต็ม 10 ความเหมือนอันนี้อาจจะ 6 หรือ 7 อะไรประมาณนี้ตอน dry down นะคะสำหรับคนที่อาหาซื้อกลิ่นนี้ไม่ได้ จริงๆนุ้ยก็ยังไม่ได้ถึงกับแนะนำกลิ่นนี้มากอะแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ลองใช้กลิ่นนี้ดูก็ได้ค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กๆมัธยมเป็นต้นไปเลย ไม่ได้ให้ความรู้สึกเย้ายวนอะไรเลยนะสำหรับนุ้ยก็คือแบบแค่สุภาพสะอาดเรียบร้อย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ ถ้าอยากให้กำลังใจนุ้ยอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะคะ บ๊ายบาย